สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ วันนี้นิสาชวนมาทำนะคะ ช่อดอกไม้สำหรับไหว้พระกันง่ายๆนะคะ ดอกไม้เก็บได้ข้างแปลงข้างบ้านนะคะ ทุกคนเริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ใบเตยนะคะ ดอกพุดนะคะ แล้วก็ดอกสร้อยทองค่ะ ลวดนะคะ ลวดมัดกรรไกรแม็กค่ะ แล้วก็ตอกนะคะ เราก็จะไปเริ่มจากการนะคะทำดอกกุหลาบนะคะ พับดอกกุหลาบไว้นะคะ 5 ดอกนะคะเริ่มกันเลยจ้า จับใบเตยขึ้นมา พับกลับหลังไปอย่างนี้นะคะ พับเฉียงแบบนี้ค่ะ ด้านซ้ายพับเข้ามา1ครั้งนะคะ ก่อนพับด้านซ้ายพับด้านขวาข้างบนออกมานิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็พับตามด้วยด้านซ้ายค่ะ หลังจากนั้นก็บิดมือทางด้านซ้ายหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ทำคู่ควบคู่กับด้านขวานะคะ ที่พลิกกลับหลัง พับพลิกกลับหลังไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนสุดความยาวของใบเตยนะคะ วันนี้จะทำเป็นซ้อน2ใบนะคะ เพื่อที่จะให้ขนาดของดอกของน้องนะคะ มีขนาดที่บานขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ เตรียมไว้5ดอกใช้สำหรับ1กำค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะทำหมุนไปเรื่อยๆนะคะ มือด้านซ้ายหมุนนะคะ ด้านขวาก็พับพลิกกลับหลังค่ะ ด้านซ้ายหมุน ด้านขวาพลิกกลับหลังแบบนี้ก็จะนะคะ ทำพับไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พอใกล้สุดความยาวใบของใบแรกนะคะ เราก็ทำใบที่2ที่ตัดเฉียงนะคะ มาสอดเข้าไปทางด้านขวามือดังในคลิปนะคะ แล้วก็พับลักษณะเดียวกันเลยนะคะ พับเฉียงออก พับเฉียงออกด้านขวานะคะ มือด้านขวาด้านซ้ายก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายนะคะ ใช้มือด้านซ้ายประกบทรงดอกไว้นะคะ ประกบให้เขาแน่นๆค่ะ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดความยาวของใบเตยเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็วันพระแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เตรียมไว้นะคะ 5 ดอกค่ะ หลังจากที่เราเตรียมนะคะ เป็นกุหลาบใบเตยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมช่อดอกพุดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ สเต็ปที่2นะคะ วันนี้สาก็มีนะคะ ดอกสร้อยทองที่ปลูกไว้แปลงข้างบ้านน้องกำลังเริ่มออกดอกเยอะเลยค่ะ ก็เลยนำมาประยุกต์ใช้มากำใส่ดอกนะคะ มากำนะคะ เป็นดอกไม้ไว้ทำแบบถวายพระค่ะ ประหยัดต้นทุนไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะได้1ดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เตรียมไว้1ดอกแล้วนะคะ เตรียมอีก4ดอกค่ะ นี่ค่ะ ไปเราก็จะมาเตรียมนะคะ ส่วนของช่อดอกพุดนะคะ ทุกคน ก็นำก้านมะพร้าวมา1ก้านนะคะ แล้วก็ดอกพุดนะคะ มาเสียบลงไปนะคะ ลักษณะการเสียบก็คือเสียบลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงก้านเขาครึ่งก้าน เราก็ใช้นะคะ ก้านมะพร้าวแทงออกมานะคะ สลับวางกันไปซ้ายขวาดังในคลิปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะนะคะ เสียบไปจนสุดปลายยาว อันสุดท้ายก็จะเสียบเก็บนะคะ เป็นตั้งตรงกลางนะคะ ก็เตรียมไว้ 3 อันค่ะทุกคน พอเราเตรียมช่อดอกพุดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากำช่อแล้วค่ะ โดยการนะคะ เตรียมใบนะคะ ใบเตยนะคะ 5 ใบนะคะ ลักษณะดังในคลิป มาวางเรียงกันนะคะ เป็นระนาบแบบนี้นะคะ 5 ใบ ให้ปลายแหลมๆออกไปอย่างนี้ค่ะ วางไปนะคะ แล้วก็ใช้นะคะ แม็กเย็บไปค่ะ จัดทรงเขาให้เขาอยู่ทรงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำนะคะ ดอกสร้อยทองนะคะ ช่อดอกสร้อยทอง3ชิ้นนะคะ 3 ก้านนะคะ มาวางนะคะ ประกบไว้ด้านบนอีก1ครั้งค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ตามด้วยช่อดอกพุดค่ะ วางลงไปเรียงไป 3 อันนะคะ สเต็ปสุดท้ายก็จะวางนะคะ ดอกกุหลาบนะคะ เรียงกันสลับวางตามดีไซน์ที่เราต้องการ ตั้งใจจะให้ชิ้นงานออกมาเป็นลักษณะไหนเราวางลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะกำนะคะ กำมัดนะคะ ใช้ใบเตยส่วนที่เหลือพันลงมาค่ะ มัดด้วยนะคะ มัดด้วยลวดเส้นเล็กๆนะคะ ลวดใช้สำหรับงานใบตองนะคะ เส้นเล็กๆ มัดลงไปค่ะ จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ พอหลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บงานด้วยนะคะ ใบเตยมาประกบใส่อีก1ครั้ง ประกบมัดด้วยลวดอีก1ครั้งนะคะ แล้วก็เก็บงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยตอกนะคะ เส้นตอกนะคะ มัดม้วนเก็บอีก1สเต็ปนะคะ นี่ค่ะ จะลักษณะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็มัดไปนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ มัดด้วยตอกอีก1ครั้งนะคะ เท่านี้นะคะ ชิ้น อ๋อ นิสาลืมไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ แล้วเราก็ตัดนะคะ ส่วนปลายที่เราไม่ต้องการปลายใบเตยแหลมๆออกนะคะ ตกแต่งชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้แล้วค่ะ กำช่อดอกไม้ไว้ถวายพระกันนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วค่ะนะคะ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นิสาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ